วันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2561 ก็วันนี้มาตัดมะขามเปรี้ยวยักษ์ที่ ไร่บ้านชัยภูมิ บ้านโนนเขาน้อย บ้านโนนเจริญ ตำบลนายากากอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ก็ เป็นต้นที่ยังปล่อยเทวดาเลี้ยงยังไม่ได้บำรุงปุ๋ย นั่นก็เสือผุยกำลังลุยกับตำแยอยู่ เพราะว่าเฝ้าต้นไว้แต่ปล่อยตำแยขึ้น นี่ก็ กำลังเก็บกันอยู่ วันนี้ว่าจะเก็บ ชุดนี้ชุดแรกน่าจะเก็บได้ประมาณสัก ตันหนึ่ง สำหรับ ในโซนที่ปลูกบนป่ามันสำปะหลังอยู่ มีบางต้นก็ ติดผลแล้วโดยธรรมชาติไม่ได้บำรุงอะไร แล้วก็บางต้นก็ที่เห็นไกลๆอยู่โน้นก็ดกมากไป ฝนตกล่าสุดก็ปรากฏว่าล้ม จะเห็นว่าดกมากๆ แล้วก็ตายไปแล้ว ต้นนั้นก็ กำลัง เก็บไปแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นที่ ยัง ไม่ติดผล ก็คือสามารถปลูกผสมใน ไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพด หรือว่าในไร่ พริกไร่ทั่วๆไปได้
น้อยๆนี่ออกเป็นแซงเลยออกเหมือนเห็นเลือด
อันนี้ก็ น้องตู่อินทผลัมก็ไม่ทิ้งแต่ว่า ก็ต้องปลูกพืชผสมผสานตามหลัก เศรษฐกิจพอเพียง
วันนี้มาตัดมะขามเฉยๆค่ะ
เขาเรียกว่า เศรษฐกิจพอเพียงก็คือปลูกหลายๆอย่าง อันนี้ก็ตาทัก จากร้อยเอ็ดนี่เป็นเซียนในการเก็บมะขามเลย ต้นนี้ต้นเล็กๆแต่ว่าดกมาก แม้ว่าจริงๆแล้วเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นต้นเล็กก็เลยทำให้ผลก็เลยลดขนาดลงมาแต่ว่า ถึงจะผลลดขนาดลงมาแต่ว่ากลมมากเนื้อเยอะ ตาทักเป็นประกันได้ ก็เป็นต้นเล็กๆต้นหนึ่งอันนี้ก็ น้องปุ๊
หนาก็บ่ขึ้น
ร้อนมากวันนี้เรามาเก็บมะขามเปรี้ยวยักษ์กันในบรรยากาศที่ สนุกสนานนี่ยังไม่ยักษ์เต็มที่แต่ว่าเนื่องจากว่าต้นเล็กแล้วติดผลดูข้างหลังสิว่าติดผลขนาดไหน อันนี้ลืมบอกไปว่าที่เห็นทั้งหมดที่ว่ามานี้ ปลูกนี้ปีที่3เท่านั้น บางคนอาจจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ว่าลองดู
ก็บ่ทันได้ว่าอยู่
<laughs> ก็สนุกสนานกันท่ามกลางแสงแดดที่ก็จะเห็นว่าดกมากๆต้นเล็กๆแต่ว่าดกมากๆก็นู้นโซนนู้น
ก็บ่ทันได้ว่าอยู่ว่าบ่
ก็มีปลูกที่มีตายไปในตอนแรกปีเข้าสู่ปีที่3ก็ ปล่อยเทวดาเลี้ยงแล้วก็เขาเวลาเขาใส่
จะมาเอาอันนี้
ปุ๋ย มันปุ๋ยพริกเขาก็ ใส่ ไปต้นละกำสองกำ ส่วนต้นนี้ยังไม่ได้ออกจะเห็นว่ามันต้นโตกว่าเพื่อน แต่ไม่ออกเพราะว่าเขาเรียกว่าบ้าใบ นั่นก็ มาช่วยกันเก็บในวันนี้ก็จะเห็นว่าดกมากๆ ก็ต้นพันธุ์มะขามเปรี้ยวยักษ์ตอนนี้ก็กระจายไปในหลายพื้นที่หลายแห่งหลาย จังหวัด แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอา แต่ถ้าว่าหากว่าท่านที่สนใจอยากจะปลูก ไม่รู้ว่าจะ ไปเอา ต้นพันธุ์ที่ไหนก็ลองสอบถามได้ อันนี้ไม่ได้ เชิญชวนอะไรแต่ว่าก็คือเป็นพืชที่ปลูกง่ายผสมผสานในพืชทั่วไปได้
บอกเบอร์โทร
ที่นี่ก็เขาเรียกว่าปลูกถี่ไปหน่อย ถ้าจะให้ดีก็สัก15 เมตรก็แล้วกัน จากประสบการณ์ตรงนี้
บอกต้นพันธุ์ต้องบอกเบอร์โทร
ส่วนถ้าใคร อยากจะปลูกแล้วยังหาแหล่งต้นพันธุ์ไม่ได้ก็อาจจะโทรมาสอบถามได้ที่คุณตู่ โทร 0815669463 0815669463 ก็ นี่วันนี้มาเก็บมะขามเปรี้ยวยักษ์กัน วันที่ 17 พฤศจิกายน 2561 ก็มีบรรยากาศการเก็บที่ ต้นละท่านสองท่าน นนก็ ไม่รับเก็บอยู่ต้นนู้น เห็น นั่นตกต้นมะขามอยู่นู้น ส่วนอันนี้ก็ตาทัก วันนี้นั่งรถมาจากร้อยเอ็ดแต่เช้า ก็เลือกเอาตาทักนี้เป็นมือ เขาเรียกว่าตอนนี้เป็นมือแช่อิ่มอันดับหนึ่งของเสรภูมิว่างั้น ถ้าบอกแช่อิ่มนี้ตาทัก เป็นมืออันดับหนึ่ง ส่วนนั้นน้องปูที่แนะนำเมื่อกี้ ก็อย่างที่ให้อยากให้ทุกท่านได้เห็นได้ดูก็แล้วกันว่ามันสามารถปลูก ผสมผสานในไร่ปกติได้เขาเรียกว่าเกษตรเขาเรียกว่า
แช่อิ่มเราหน่อยโลเท่าไหร่
เกษตรผสมผสาน ส่วนแช่อิ่มตลาดแช่อิ่ม เห็นน้องตู่บอกว่า คุณตู่บอกว่าตลาดแช่อิ่มก็ราคาส่ง เท่าไหร่นะ
กิโล120
กิโลละ120สำหรับราคาส่งติดต่อได้ตามเบอร์ที่กล่าวข้างต้นก็คือ 0815669463 เฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นหลังจากนี้ไปก็ ต้องรอปีต่อไปแล้ว นี่ก็แดดร้อนมาก นี่มาจากร้อยเอ็ดก็เลยซื้อมันแก้วสารคามบรบือมาฝากพี่น้องที่ชัยภูมิด้วย ก็อันนี้ก็คือบรรยากาศการเก็บต้นนั้นถือว่าดก ดกแต่ว่าด้วยความที่อาจจะปุ๋ยเพียงพอต้นเล็กแต่ว่าก็เนื้อหนา นี่ก็ให้ดูรอบๆอันนี้ก็ถามว่าจะเอาออกไหมเพราะว่าอาจจะถี่ไปแต่ว่าวางแผนไว้แล้วกับ ในส่วนของการวางแผนตรงนี้ว่า ต้นไหนที่ถี่เกินไปก็ จะใช้วิธีในการพักต้นที่อยู่ตรงกลางที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมาเป็นต้นเขาเรียกว่านำมา ทาบกิ่ง กับต้นมะขามเปรี้ยวเพื่อที่จะทำพันธุ์ต่อไปก็จะไม่ได้เอาออก ส่วนการปลูกพืชต่างๆของเขาก็ปลูกปกติเหมือนเดิม ส่วนที่เห็นอยู่โซนบริเวณนี้ก็ตามที่นับไว้ตอนที่ปลูกก็ประมาณ 120 ต้น เหลืออยู่ปัจจุบันก็น่าจะสัก
ในตะทัก
80 ถึง 100 ต้น
ในตะทักว่าสิพาแตงจริงขุย
เห็นจะได้
แล้วมือแตงจริง
ก็นี่ก็คือ ในส่วนของการนำมาชมการเก็บมะขามเปรี้ยวยักษ์ในวันนี้ เพื่อที่จะนำไป ส่งให้กับ ในส่วนของ ท่านที่สนใจ แต่ว่า ท่านที่สนใจเรื่องของ ผลมะขามเปรี้ยวยักษ์เพื่อที่จะนำไปแปรรูปต่างๆ นั้นก็จะได้ไว้วางใจ เพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าของก็บอกว่าเริ่มมีนวัตกรรมที่จะ แช่อิ่มเองแล้ว ฉะนั้นก็ <laughs> ท่านติดต่อได้ เป็นเขาเรียกว่า เฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นสำคัญ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูคลิปต่อไปนี้ก็เป็นคลิปในโซนแรก สำหรับมะขามเปรี้ยวยักษ์ที่ ไร่บัญชัยภูมิที่คุ้มเขาน้อยบ้านโนนเจริญตำบลนายกะอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ